เป็นไงกันบ้างครับกับไททันคันนี้แต่งหล่อละสิถ้าเป็นรายละเอียดเป็นไงก็ลองไปดูกันแล้วกันครับ ก็คือไททันตัวนี้จะเป็น 637,000 ก็คือจะเป็นตัว Triton mega cab 2.5 ดีเซลนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเราจะแต่งให้เป็นฝากระโปรง Kevlar แล้วก็จะเป็นชุดสเกิร์ตของตัวสปอร์ตี้ครับผม โอเคโหนี่ตัวล้อเลยครับผมก็คือล้อเดิมๆมันจะมาขอบ 15 นะครับผม อันนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็นขอบ 18 เลยสไตล์ racing ก็คือหน้ายานจะกว้างขึ้นด้วย 2 4 5 4 5 18 นะครับผม แล้วก็ลายล้อแม็กก็สามารถลูกค้าสามารถเลือกได้เลย อย่างอันนี้จะเป็นล้อสีดำแล้วก็ขอบเงานะครับ ทางด้านข้างหลังนะครับผมก็จะมีเป็นตัวกระบะ liner แล้วก็ตรงฝาเปิดข้างท้ายอย่างนี้เราจะหุ้มเป็นตัว Kevlar ให้เลย แล้วก็มีชุดแต่งสปอร์ตี้ให้อย่างนี้เลยครับผมก็คือมาแบบนี้ครบๆเลยครับผมส่วนโปรโมชั่นจะเป็นยังไงติดตามด้านล่างได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ